เวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาทรงงาน ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่สาม มีหน่วยงานต่างๆร่วมกันดำเนินงานอาทิ กองทัพภาคที่สอง มีหน่วยเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบเอ็ด หน่วยใน สิบสอง จังหวัด จำนวน ยี่สิบ ค่าย กองพลทหารราบที่สาม ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่สาม เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สิบแปด ตารางวา จัดทำโครงการต่างๆ ได้แก่ ศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือตอนบน ศูนย์ผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตภัณฑ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ผลการดำเนินงานต่างๆ เป็นไปด้วยเป็นไปด้วยดี ได้พระราชทานพันธุ์สัตว์พันธุ์ผัก และไม้ผลแก่ประชาชน นำไปขยายผลต่อไป กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาปรับปรุงบำรุงดิน ซึ่งเป็นชุดดินโพนพิสัยเป็นดินร่วนปนทราย ต้องปรับสภาพความเป็นกรดด่าง และใช้ปุ๋ยพืชสดจากปอเทืองและปุ๋ยหมัก ทำให้โครงสร้างดินดีขึ้น พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น กรมวิชาการเกษตรสนับสนุนการใช้ชีวภัณฑ์ในการผลิตพืชผักปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี มีการตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน สิบห้า ชนิด อาทิ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่ง กรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน กรมทรัพยากรน้ำจัดทำโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อการใช้น้ำในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผักสำรองมีประสิทธิภาพ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาเดิม เปลี่ยนเครื่องสูบน้ำ รวมทั้งขุดบ่อบาดาลเพิ่ม มีระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งไปทอดพระเนตรโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เป็นโครงการในพระราชดำริที่ให้กำลังพลปลูกผักสวนครัวในบริเวณบ้านพัก เพื่อให้มีผักปลอดภัยบริโภค และลดรายจ่ายในครัวเรือน โดยกองพลทหารราบที่สาม มอบหมายให้กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสาม ดำเนินงาน และยังดำเนินงานโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปัจจุบันปลูกไม้ผล เก้า ชนิดในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ สามารถขยายพันธุ์มะขามเทศพันธุ์สีชมพูและฝรั่ง
ช่วยเพื่อน
ตลอดจนขยายผลสู่ชุมชน
พื้นที่อีสานชน ที่รับความเดือดร้อนจาก
จากนั้นทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ สาม แห่งได้แก่ ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคอีสานเหนือตอนบน ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคอีสานเหนือตอนบนผ่านออนไลน์และศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคอีสานเหนือตอนบนผ่านออนไลน์ โดยมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น พร้อมพระราชทานพระราชานุมัติงบประมาณผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาแก่กองทัพภาคที่สอง สำหรับศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคอีสานเหนือตอนบนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีพ่อพันธุ์ปลา สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวและแม่พันธุ์ปลา เจ็ดร้อยห้าสิบหก ตัว ปีนี้มีเป้าหมายผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดา แปดแสน ตัว ผลิตพันธุ์ปลาเพื่อพระราชทานได้แล้วกว่า สองแสนสามหมื่น ตัว ประชาชนได้รับแล้ว หนึ่งพันสามสิบห้า คน ในการนี้พระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวและทรงปล่อยลงสู่สระน้ำของศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรต่อไป ผลผลิตส่วนหนึ่งยังนำไปแปรรูปเป็นน้ำพริกปลาร้าปลานิล ปลานิลแดดเดียว วางจำหน่ายหน้าค่าย และตามงานเทศกาล จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือในพื้นที่ เจ็ด ไร่มีโรงเรือนเลี้ยง เก้า โรงเรือน เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ปีก สี่ ชนิดได้แก่ เป็ดเทศกบินบุรี ไก่พันธุ์เหลืองหางขาว ไก่พันธุ์ประดู่หางดำ และยังทดลองเลี้ยงไก่งวง ได้รับการสนับสนุนลูกไก่งวงจำนวน สอง สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์อเมริกันบรอนซ์และสายพันธุ์เปลสวิลสมอลไวท์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกกบินบุรี ที่ผ่านมาสามารถผลิตลูกเป็ดและลูกไก่แจกจ่ายให้แก่กำลังพลและประชาชนจำนวน หนึ่งพันห้าสิบ ตัว ทั้งนี้กรมปศุสัตว์เข้าร่วมดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งเจ้าหน้าที่ไปถ่ายทอดความรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ปีกที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ การสุขาภิบาลและการป้องกันโรคในสัตว์ปีก พร้อมสนับสนุนปัจจัยการผลิต พร้อมกันนี้ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ไก่เหลืองหางขาว สองร้อยสิบสอง ตัว พร้อมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ สาม รายการได้แก่ ตู้ฟักไข่ ตู้เกิดและจานกก เพื่อพระราชทานแก่ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่สาม สำหรับศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือ ดำเนินการเลี้ยงกบ สาม สายพันธุ์ได้แก่ สายพันธุ์จานนา สายพันธุ์นาน่าน และสายพันธุ์ทุ่งกุลา ในพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ มีโรงเรือน สี่ โรงเรือน ที่ผ่านมาสามารถผลิตพันธุ์กบแจกจ่ายให้แก่กำลังพลและประชาชนจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ คน รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตัว โอกาสนี้พระราชทานพ่อแม่พันธุ์ไก่งวงพันธุ์อเมริกันบรอนซ์และพันธุ์เบลสวิลสมอลไวท์จำนวน แปด ตัว แก่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม พ่อแม่พันธุ์กบนานครนายกจำนวน สี่สิบ ตัว แก่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบสาม รวมทั้งพันธุ์ไก่ประดู่หางดำและพันธุ์เป็ดเทศกบินบุรีแก่ตัวแทนเกษตรกรเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ต่อไป เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในโอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานแก่ทหารพันดีที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท
ที่ค่ายนี้ที่เวลารายงานนี่ก็ผู้ที่ฟังอยู่ ก็ อาจจะสงสัยมีโครงการเช่น ปลาเพื่อนช่วยเพื่อนไก่เพื่อนช่วยเพื่อนผักเพื่อนช่วยเพื่อน อะไรเพื่อนช่วยเพื่อนหลายๆอย่าง ก็ถามว่าเพื่อนช่วยเพื่อนอะไร ก็ มีที่ใช้อย่างนี้คือ มีความรู้สึกว่าพวกเราก็เป็นเพื่อนกันทุกคน อย่าง จะเป็น คนภาคไหนๆก็ตาม ก็เป็นเป็นเพื่อนกัน อย่างตอน ที่ น้ำท่วมใหญ่ ในภาคกลาง แล้วก็กรุงเทพมหานคร เพื่อนที่มาช่วยตอนนั้นก็เป็นเพื่อนจาก ภาคอีสาน ภาคเหนือซึ่ง ที่จริงน้ำเลยน้ำมากแต่ น้ำแล้งอยู่ก็เลยกำลังพอดีแล้วก็พอปลูกได้มีข้าวกินเขาก็เข้ามาช่วยเพื่อนที่ยากลำบากกว่าในในภาคกลางภาคใต้แล้วก็ทั้ง มีเม็ดพันธุ์มา มาฝากที่ถ้า หลังจากเหตุการณ์ร้ายก็จะได้ มีทางทำมาหากิน
จากนั้นทรงฟังการขับร้องเพลงทูลกระหม่อมอาจารย์ของศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า แล้วทรงตัดเค้กที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระราชทานให้แก่หัวหน้าส่วนราชการที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท